I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ผลเป็นยังไงเอเลียตไม่ห่วงตัวเองขอชมเกมลิเวอร์พูลถล่มลีด เจ็บแต่ยังห่วงฮาวิเอเลียตนะครับมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลแสดงเห็นถึงการมีหัวใจของหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อเขานอนชมเกมผ่านมือถือขณะนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลหลังต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหลุดระหว่างเกมที่ต้นสกัดบุกถล่มลีดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไม่ได้รู้สึกห่วงกับอาการบาดเจ็บของตัวเองเลยหลังมีภาพเจ้าตัวกำลังชมเกมระหว่างหงส์แดงกับลีดยูไนเต็ดขณะที่เขานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลในนาทีที่58นะครับดาวเตะวัย18ปีเขาโดนปาสคาล สตรัคกองหลังของยุงทองพุ่งเสียบสกัดจากทางด้านหลังจนเป็นเหตุให้ได้รับอาการบาดเจ็บหนักข้อเท้าหลุดและต้องถูกนำตัวส่งโรงหมอทันทีขณะที่แนวรับชาวฮอลแลนด์ก็โดนเคลสพาวสันผู้ตัดสินแจกใบแดงไล่ออก เอเลียนะครับที่ดูเหมือนไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตัวเองเลยเพราะตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลมีภาพที่เจ้าตัวได้ขอโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะชมเกมที่เหลืออยู่ของทีมรักซึ่งบทสรุปก็คือ The Reds ถล่มลีดยับเยินคาทินแอรอนโรด 3-0 นะครับ อดีตเด็กปั้นเจ้าสัวน้อยฟุลแลมซึ่งเตรียมเข้ารับการผ่าตัดและอาจจะต้องพักนานถึง 6 เดือนได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมกับข้อความระบุว่าภูมิใจกับทุกๆคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้า 3 คะแนนสำเร็จ สถิติสุดบ้าเจอร์เก้นคล็อปชมซาลาห์หลังกดครบ 100 ในศึกพรีเมียร์ลีก เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ลิเวอร์พูลพูดถึงสถิติสุดบ้าของโมซาลาห์ก็น่าตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่ล่าสุดทำประตู 100 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเรียบร้อยแล้ว ซาลาห์ทำประตูที่ 100 ในการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการชาร์จลูกแรกให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำลีดในเกมชนะ 3-0 ที่แอลโรดโดยเขากลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูครบ 100 ลูกในศึกพรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ด้วย สถิติของโมนั้นมันบ้ามากๆเจอร์เก้นคล็อปกล่าวหลังจบเกมตั้งแต่เขามาอยู่กับเรานักเตะอะไรเนี่ยและเขาก็ยังคงกระหายอย่างต่อเนื่องเขายังไม่พอใจที่ไม่ได้ทำประตูเพิ่มอีกสักหนึ่งหรือ2ประตูและนั่นคือสิ่งที่นักเตะระดับท็อปเขาเป็นกัน เรียงหน้าเข้ามาเตะทียิบอลิสันเบเกอร์พร้อมเผชิญหน้ากับช่วงโปรแกรมฮาริโหดอลิสันเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลพร้อมแล้วกับการเผชิญหน้ากับโปรแกรมการแข่งขันที่เข้มข้น ต้องลงเตะต่อเนื่องติดต่อกัน3รายการในช่วงต่อจากนี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องลงเตะอีก 6 นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและคาราบาวคัพในช่วงเวลา 20 วันต่อจากนี้บางครั้งเราบ่นเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมแต่เราก็ชอบที่จะลงเล่นและเราก็ชอบเล่นเกมเหล่านี้อลิสันเบเกอร์พูดถึงทุกรายการที่หงส์แดงจะต้องลงเล่น เราชอบลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกรายการทั้งหมดที่เรามีและนี่เป็นเรื่องที่ดีไม่เพียงแต่จะได้ลงเล่นแต่มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับที่ผู้จัดการทีมสามารถใช้นักเตะมากขึ้นได้เช่นเดียวกันให้โอกาสนักเตะคนอื่นที่ไม่ได้ลงสนามบ่อยนัก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องการให้ทุกคนอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมเมื่อผู้จัดการทีมและทีมต้องการ เจอร์เก้นคล็อปเรียกร้องไปยังบอร์ดบริหารให้รีบเซ็นสัญญาอามินกุยรีกองหน้าของนีซเข้าสู่ทีมโดยด่วนหลังนักเตะเพิ่งจะแจ้งเกิดและกำลังดังเป็นพลุแตกในลีกเอิงฝรั่งเศส มีรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเชื่อมโยงนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลโดยระบุว่าในเวลานี้ทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ทำเรื่องร้องขอโดยตรงต่อคณะกรรมการสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อให้รีบอนุมัติเพื่อลงนามคว้าตัวอามินกุยรีสตาร์กองหน้าของสโมสรนี้ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสเข้าสู่ทีมโดยด่วนหลังจากที่กองหน้ารายนี้กำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองในลีกเอิงฝรั่งเศสหลังเพิ่งแจ้งเกิดด้วยการยิงประตูและทำแอสซิสต์ได้อย่างมากมายโดยเชื่อกันว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการที่จะนำตัวนักเตะรายนี้มาแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนในอนาคตอันใกล้นี้ และนักเตะรายนี้คือใครกันทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงต้องรีบให้สโมสรคว้าตัวเข้าสู่ทีมโดยด่วนขนาดนี้ อามินกุยูรีนะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสในวัย 21 ปีสังกัดสโมสรนีซและติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งอยู่ในทีมชุดเดียวกับอิบราฮิมาโกนาเต้โดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วกุยรี่ก็ทำผลงานกระหึ่มลีกเอิงด้วยการยิงไปถึง 16 ประตูและอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 41 นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และในฤดูกาลนี้กุยรี่ก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องและตอนนี้เขาก็ยิงไปแล้ว 4 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ จากการลงเล่นในลีก 4 เกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลด้วยความสามารถอันยอดเยี่ยมที่แสดงเห็นว่าเขามีโอกาสสูงมากที่นักเตะรายนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าชื่อดังระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้ทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปไม่รีรอที่จะเร่งคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับก่อนที่ทีมอื่นจะตัดหน้าไปเสียก่อน โดยทางเจอร์เก้นคล็อปมองว่าอามินกุยูรีเป็นนักเตะกองหน้าจอมเทคนิคที่มีฟอร์มการเล่นที่คล้ายคลึงกับโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากที่ตอนนี้กำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บและกำลังเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับดิโก้โชตาและการที่ทีมเพิ่งเสียเชดันชักกิรีออกจากทีมไปรวมถึงการที่ทีมกำลังเตรียมที่จะขายดีบ็อกโอริกี้ออกจากทีมไปอีกคนทำให้ในตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลยังพอมีพื้นที่เหลือเอาให้กับอามินกุยูรีสามารถย้ายเข้าสู่ทีมได้และมีตำแหน่งให้เขาลงเล่น โดยทางด้านสปอร์ตวินเน็ตที่อ้างอิงจากข้อมูลของสื่อในสเปนระบุว่าหลังจากที่ทางเจอร์เก้นคล็อปได้เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ด้วยตาของตัวเองผ่านทางข้อมูลที่ทีมงานแมวมองนำมาให้เขาดูนั้นทำให้ทางบอสใหญ่ลิเวอร์พูลรายนี้ตัดสินใจทันทีว่าจะต้องคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้เร็วที่สุดเพราะเขากำลังจะกลายเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งของโลกในอนาคตอันใกล้นี้และตอนนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ส่งเรื่องขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปยังบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market Web นะครับคาดการณ์ว่าค่าตัวของฮามินกุยูรีน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาอาจจะถูกลงกว่านี้ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจและช่วงเวลาปัจจุบัน และก็เชื่อได้ว่ากองหน้ารายนี้จะเข้ามาแทนที่โรเบโต ฟูมิโนได้ในอีก 2 ปีข้างหน้า หลังจากที่สัญญาของกองหน้ารายนี้กำลังจะหมดลงในปี 2023 นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอเลียตโพสต์เปิดใจครั้งแรกหลังบาดเจ็บหนัก ฮาวิเลียนะครับออกมาเปิดใจครั้งแรกโดยโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลมีเดียหลังได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ข้อเท้าจากเกมช่วยลิเวอร์พูลบุกถล่มลีดส์ยูไนเต็ดในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยเอเลียนะครับได้โพสต์รูปพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าแน่นอนผมรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ลีดส์แต่ผมก็รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ผมหลังได้รับอาการบาดเจ็บ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับทุกข้อความที่ส่งมาถึงผมและครอบครัวมันมีความหมายสำหรับผมมากตอนนี้ผมได้โฟกัสอยู่กับการฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่และจะขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมาลงเล่นให้เร็วที่สุดผมรู้ว่าผมจะมีแรงสนับสนุนที่น่าเหลือเชื่อที่สโมสรแห่งนี้และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนผมอยากให้รู้ว่าการสนับสนุนของพวกคุณมีความหมายอย่างยิ่งต่อผมจริงๆผมเป็นหนึ่งเดียวกับพวกคุณผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับมาลงเล่นให้เร็วขึ้นฟิตขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นเพื่อช่วยทีมในอนาคต You will never walk alone นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 กันยายนนะครับ